สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดไข่ปลากระป๋องกันนะคะ อันดับแรกนะคะเรา ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะเพื่อนๆเราเจียวไว้ เวลาทำเมนูไข่อะไรเงี้ยค่ะถ้าใช้น้ำมันหมูเนี่ย รสชาติ เราจะมีความรู้สึกว่ามันอร่อยกว่านะคะรสชาติจะอร่อยกว่าแล้วก็หอมด้วยนะคะเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันหมูลงไป พอน้ำมันร้อนนะเพื่อนๆตอกไข่นะคะเราใช้ไข่2ฟองนะคะ จากนั้นเราก็ยีไข่นะคะ ให้ไข่สุก สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ พอไข่สุกได้สักนิดนึงนะคะเพื่อนๆเราจะใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ นี่นะปลากระป๋องให้เพื่อนๆยีเป็นชิ้น เล็กๆก่อนนะคะ ยีให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วก็ผัดรวมกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเติมน้ำปลานะคะ1ช้อน น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครชอบ หวานก็เพิ่มได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะเราปรุงได้ จากนั้นก็เติมพริกป่นลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่หอมแดงนะคะ หรือหอมแขกนะคะ อันนี้เราใช้เป็นหอมแขกนะคะ ใครจะใส่หอมแดงก็ได้นะคะ แล้วก็พริกสด นิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ผัดให้หอมของเราสุก นิ่มก่อนนะคะ ค่ะพอเพื่อนๆผัดจนได้ที่แล้วรสชาติอะไร ได้ตามที่เราชอบแล้วนะคะ สุดท้ายเราจะใส่เป็น ใบโหระพานะคะ เรามาซอยแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใครจะใส่ต้นหอม ก็ได้นะคะ แต่เราชอบโหระพานะคะ กลิ่นโหระพาก็จะหอมมากๆนะคะ แล้วก็ ทำให้ อาหารของเรา อร่อยด้วยนะคะ แค่นี้เพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ ง่ายมากๆ ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ซาลุยโก